สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำการใช้งานโปรแกรม BricsCAD นะครับ ในส่วนของการแสดงคุณสมบัติของวัตถุอย่างเร็วๆนะครับสำหรับตรงนี้นะครับอาจจะมีฟังก์ชันชื่อว่า RT ตรงนี้นะครับถ้าเราคลิกซ้ายไปนะครับ ตอนนี้ของผมปิดอยู่นะครับ จะเห็นว่ามันจะเป็นสีขาวๆนะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์ไปจ่อตรงนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับนี่นะครับ อย่างนี้ไม่ขึ้นอะไรเลย ทีนี้ถ้าเราเอาเมาส์นะครับ ไปคลิกซ้ายตรงนี้หนึ่งทีนะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์ไปจ่อนะครับ นี่ครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมี Dialog Box ขึ้นมานะครับ อันนี้ของ Text นะครับ แล้ว Dialog Box ตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับนี่นะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ มี layer ด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยน layer ได้ที่ตรงนี้ หรือเปลี่ยนความสูงนะครับ เช่นเป็น 15 อย่างนี้นะครับ หรือถ้าเป็น Dimension นะครับนี่ฮะสามารถเปลี่ยน Dimension Style ได้นะครับ เปลี่ยน layer ได้ หรืออย่างเช่นถ้าเป็นวงกลมนี่นะครับ มี layer มีบอก Radius ด้วยนะครับ หรือรัศมี รวมถึง Area นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ที่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างในการใช้งานของการดูคุณสมบัติแบบเร็วๆนะครับ